ดูครับยก3นะครับ ซ้ายไปขวาคืน ดูครับ มาดิครับมาดิครับ โอ้โหนี่ครับ ตัวเล็กเทตัวใหญ่แล้วครับ ซ้ายขวาหน้า ขวาคืนธนกิจตีขวามาธนกิจซ้ายมาขวาหน้าขวาคืนธนกิจ เอาเทเทแม่นี่ครับ ลูกหักพวงมาลัยครับ ดูครับ ตีขวาไปซ้ายคืน นี่ครับเสียบมา ดูครับ โอ้โหโอ้โห เดือดตีไปขวาหน้า ซ้ายคืนธนกิจ ดูครับมาต่อครับ ขวาไปขวาหน้า เสียบขวามาธนกิจตีซ้ายมาธนกิจ ขวาคืนขวาหน้า ซ้ายธนกิจขวาหน้าเสียบ ขวาหน้าเสียบธนกิจตีซ้ายครับ อาจารย์สุขสำราญวินัยทองหรือว่าอาจารย์ขวาไปเม็ดหนึ่งขวามาคืนธนกิจซ้ายมาขวาหน้า ธนกิจเสียบขวาหน้าเสียบ โอ้โหโอ้โหโอ้โห มาดิครับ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 สาดไปครับค่ายสุรนารี12 กรกฎาคมแม่บ้านนาครับท่านถนอมโอ้โหหมดยกหมดยก ดูครับ โอ้โห สงครามเข่า 100% ยิงขวาขวาคืนขวัญหน้า ธนกิจขวัญหน้า ธนกิจ เด้งซ้ายเด้งซ้ายเข้าหาครับ แข้งขวาไปเม็ดหนึ่งขวาหน้าขวามาเสียไป ศอกไปขวาคืนธนกิจยิงขวามาซ้ายไปขวาโอ้โดนซ้ายครับ โอ้โหนี่ครับ นี่ครับ ซ้ายไปซ้ายคืน ดูครับตีขวาไป ซ้ายมาขวาหน้าขวามาคืน ขวามาธนกิจตีไปครับขวาหน้าเสียบมาซ้ายไปเสียบไปซ้ายคืน แม่นี่ครับ เสียไปซ้ายคืน ทีมงานชอโชคศักดิ์ศรีพระผู้บรรยายครับ ดูครับ ซ้ายธนกิจ ซ้ายคืนขวาหน้าขวามาขวาหน้าขวาหน้าเสียบธนกิจตี ธนกิจเสียบขวาหน้าเสียบเสียบมาขวาหน้าธนกิจตีซ้าย ซ้ายมาธนกิจซ้ายธนกิจขวามาขวาหน้า ขวาหน้าเสียบคาไว้ครับ โอ้โห นี่ครับ มาดิครับมาดิครับ โอ้โหนี่ครับเราใจเทไปเลย ต้องยอมรับต้องยอมรับแม่บ้านนา ซ้ายแล้วขาไว้เด้งขวามาครับ โอ้โหนี่ครับ หมดยกสุดท้ายครับ ขวัญหน้าครับ